ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้มาย่ำเทือกครับแปลงที่2นะฮะ หลังจากที่ปั่นไปผมมาไถไว้แล้วก็ พวกผักบุ้งพวกอะไรมันขึ้นเยอะก็เลยกลัวย่ำไม่ลงนะครับ ผมก็เลยให้พี่เอเขามาปั่นให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ปั่นให้อีกรอบหนึ่งผมก็เลยเอาน้ำใส่แค่ขลุกขลิกขลุกขลิกพอฮะเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งเอารถลงนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะย่ำรูปเอาเลยนะครับ ก็มีเวลาถึงบ่าย 2ครับ วันนี้ ก็ต้องค่อยๆไปฮะไม่รู้ว่าค่อยๆไปหรือว่าต้องเร่งนะฮะ มีเวลาถึงแค่บ่าย 2ครับต้องย่ำรูปให้เสร็จภายในวันนี้ครับ ครับผมตอนนี้ก็ย่ำ ไปเหลืออยู่ 2-3 รอยครับจะเสร็จแล้วครับ ก็ ตอนนี้กำลังสูบน้ำเติมนะฮะ เหลืออยู่ 2-3 รอย ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จอดพักเครื่องเฉยๆ <laughs> เนี่ยฮะสภาพ ก็ถือว่า มองไปเหมือนจะเรียบดีนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูที่รถว่าเกิดอะไรขึ้น มา <laughs> เอาหมูมาเล่นขี้โคลนครับวันนี้ <laughs> พาเจเลมาด้วยครับ ก็กำลังสูบน้ำเติมนะฮะเพราะว่า นาผมเป็นนาไถไว้นะครับแล้วที่มันก็เลยเป็นร่องเป็นรอยไถนะครับ ให้รถมาปั่นอีกรอบหนึ่งก็น้ำก็อย่างร่องนี้มันมีน้ำไป อยู่ริมคัน 2-3 หน้านู้นมันเป็นโขดเหนียวครับ ดินลำพังดินมันเหนียวอยู่แล้วครับ โน่นฮะเดี๋ยวไปดูที่รถกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ย่ำเสร็จไปแล้วเนี่ย นั่นแหละเหลือตรงที่รถจอดครับ จอดพักเครื่องเฉยๆครับไม่มีปัญหาครับไม่มีอะไร <laughs> โอ้ย จะเสร็จอยู่แล้วจะวิ่ง อยู่ข้างหน้าจะถึงน้ำอยู่เลยครับเนี่ย
กินถึงบ้านเลย
<laughs> จะถึงน้ำอยู่แล้วครับอีกแค่3 เมตร 4 เมตรเองเนี่ย3 เมตรเองเนี่ย
บอกว่า
ผมพยายามไล่น้ำให้ขึ้นมาบนดินดำให้ได้ฮะพอมาถึงนี่ไปไม่เป็นเลยครับ
ก็แบ่งตักลาด
ล้อฟรีเลยผมก็ถึงว่าทำไมรถวิ่งไม่ออก ล้อมันตะกุยครับ เนี่ยจะถึงน้ำอยู่แล้วนี่อีกหน่อยเดียวเอง แล้วก็ว่าจะวิ่งไปนี่ แล้วก็จะเลาะคันไป อ้อมไปนู่น จบเลย เฮ้ย สบายตัวไหมละเอะ <laughs> อ่ะ จัดไป
เอากระแป๋งตักน้ำราดใส่
โอ้ระวังท่านน่ะ ใครก็จะเอากระแป๋งตักน้ำนู่นสูบน้ำเดี๋ยวก็มาถึงแล้ว
ไปได้ไหมเนี่ย
เหนียวจัด สบายตัวไป กดแล้วไง
อืม
มาเลยมาเลยใครว่างมาเลยครับ ใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ใครว่างมาเลย นึกว่าจะหมูเนี่ยนาพื้นเดียวอันเดียวนะ วิ่งน้ำขลุกขลิกซะหน่อยเถอะ
มันไม่ขลุกขลิกก็เดี๋ยวมันแห้ง <laughs>
คนเดียวก็เสียวได้ ไปลองดู
ฮะ
จะไปถึงน้ำได้เปล่า
โอ้ ล้อมันฟรี ให้ดันช่วยไหมนะ ฮะ
ฮะ
ดันหลังช่วยก็ได้ โอ้ย เป็นก้อนเลย <laughs> อีกหน่อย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  โอ้ย พัวพัว พัวพัว พัว ฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สลัดดินออกได้ก็ เดี๋ยววิ่งไปสักพักนึงฮะเดี๋ยวผมจะย่ำขวางนะครับ สาดน้ำไปก่อนรอน้ำเต็มแล้วเดี๋ยวจะย่ำขวางไปเรื่อยๆฮะย่ำอีกรวงนึงครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ